สวัสดีครับโปเต้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการทำ Impact ในการตี driver ซึ่งเป็น movement ที่ต่อจากการทำ transition มานะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนเรื่องของ transition ต้องไปดูก่อนนะครับ ถึงจะทำภาพนี้ได้อย่างสมบูรณ์จริงๆ เพราะว่าวงสวิงมันมีการทำงานที่สัมพันธ์กันเชื่อมต่อกัน ถ้าเกิดว่าภาพก่อนหน้านี้เราทำไม่ถูก ท่า Impact เราก็จะไม่ถูกไปด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วท่า Impact เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวต่ออีกนิดเดียวก่อนที่จะเข้าลูกนะครับ โอเค มาดูกันว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างไร และจะต้องทำอย่างไรต่อจากการทำ transition ลงมา โอเค คราวที่แล้วนะครับ เราไปถึง top swing แล้ว เราถ่ายน้ำหนักหรือ transition มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าในขณะที่เราทำ transition มาภาพเราหยุดอยู่ตรงนี้ น้ำหนักลงเท้าซ้าย แปดสิบ เท้าขวา ยี่สิบ สะโพกขนานกับแนวเป้าหมาย แนวหัวไหล่เรายังปิดอยู่บนมุม สี่สิบห้า องศาลักษณะแบบนี้ Impact ง่ายมาก ยังรักษามุมข้อมืออยู่นะครับ เราจะไม่มี action นี้เลย คลาย หรือไปให้ความรู้สึกว่าจะต้องตีมันเหยียดมันออกมา ไม่ต้องครับ ในแนวทางของผมก็คือเก็บมุมข้อมือของท่านไว้นะครับ วิธีการทำต่อไปคือหมุนสะโพกต่อดูนะครับ หมุน จนสะโพกเปิดไปเลยครับ เป็นมุม สี่สิบห้า องศา แล้วเดี๋ยวแขนจะลงมาเอง ในลักษณะที่เป็น Impact แบบนี้ โอเค ดูอีกหนึ่งครั้ง Set up back swing transition หลังจากนี้หมุนสะโพกต่อครับ พอสะโพกหมุนไป จะทำให้มือของเรากับหัวไม้เราลงมาเอง ปั้ง ฉะนั้นในตำแหน่งที่เรา Impact นะครับ น้ำหนักจะลงเท้าซ้ายเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อยู่เท้าขวานิดเดียว แนวสะโพกเปิดออกในมุม สี่สิบห้า องศา แนวหัวไหล่ขนานกับแนวเป้าหมายแบบนี้ หน้าไม้นะครับ พอเราเก็บมุมข้อมือไว้ พอเราหมุนลงมาปุ๊บ เดี๋ยวหน้าไม้จะเข้ามาหาลูกในตำแหน่งที่ square ลักษณะแบบนี้เอง โอเค ดูภาพด้านข้าง set up ปุ๊บ back swing transition นะครับ หลังจากนี้หมุนสะโพกไปครับ เก็บมุมข้อมือของท่านไว้ หมุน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  ปั้ง แบบนี้ สะโพกเปิดออก แนวหัวไหล่ขนานกับแนวเป้าหมาย อันนี้คือตำแหน่งที่ Impact อย่างที่ผมบอกก็คือ Impact นิดเดียว ง่ายนิดเดียวคือหมุนต่อ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สำคัญก็คือ transition ถ้าคนไหนยังไม่ได้ดู transition ไปดูซะ รับรองว่า downswing ท่านยังง่าย Impact หนักแน่น Smash Factor Smash Factor คือเนี่ยตีแน่นๆอย่างเงี้ย ดีขึ้น รับรองว่าท่านจะตีได้ไกลมากขึ้นเองนะครับ โอกาสหน้าพบกับโปรเต้ใหม่นะครับ สวัสดีครับ